มาเด้อค่ะ กินอีกแล้วสุกี้ ใส่วุ้นเส้นด้วยนะคะวันนี้ นี่ค่ะ ใส่ไม่เยอะหรอกวุ้นเส้น มาเด้อค่ะเด้อ น้ำจิ้มอร่อยมากค่ะ ถามให้พ่อใหญ่กินแล้ว แกไม่กิน ครั้งหน้าก็หมดแล้วค่ะ อันนี้กินครั้งที่สอง มาค่ะทุกคน โอ้ยมือไม้ก็ไม่เป็นตาเอาเด้อค่ะเด้อ เพราะว่า ล้างมือล้างไม้ ล้างถ้วยล้างชาม น้ำร้อน เครื่องไอ้นี่ก็เอ่อเครื่องล้างจานก็มีนะคะ แต่ไม่ใช้ เอ่อไม่ได้ไม่ได้เอ่อล้างเยอะเนาะใบหนึ่งสองใบอะไรประมาณนี้ ล้างกอกล้างแก้วอะไรประมาณนี้เนาะ มาค่ะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอร่อย บอกข่าวกินแล้วตาไม่บวม ใช้ได้อยู่ค่ะ ถ้าอุ้ย <laughs> ถ้าเยลิซ่าตาไม่บวมนะคะ ปกติถ้ากินเอ่อพวกซอสพวกอะไรเนี่ย ตาจะบวมกับทุกคน อันนี้กินได้ กินสลัดไปแล้วแต่หิว เพราะว่าสลัดเขาไม่ได้มีอะไรเนาะ ไม่ได้มีเนื้อสัตว์ก็เลย หิวบ่อยค่ะทุกคน แซ่บค่ะน้ำจิ้ม วุ้นเส้นเอามาต้นสนเอามาจากเมืองไทยตั้งแต่เท่าไหร่ ห้าปีที่แล้วค่ะทุกคนยังกินอยู่ อันนี้เขาบอกว่าให้ทำเป็น อุ๊ย กินกับอะไรอ่ะ ปิ้งย่างก็ได้นะคะ ของแบบว่า เอ่อย่างๆอะไรประมาณนี้ ดูน้ำจิ้มของเรานะคะทุกคน อร่อยแค่ไหน อุ๊ย น้ำจิ้มนัวๆ แซ่บๆ ยังเหลืออยู่ในหม้ออีกนะคะ ใส่วุ้นเส้นไปหน่อยนึง เครื่องซักเอ่อเครื่อง อบผ้านะคะทุกคน อืมให้ดูเอ่อแครอทเออเค้กแครอทค่ะ พ่อใหญ่ซื้อมา เอามาเออเอาเค้กแครอทมาให้โอ้ยลิซ่าไม่กินเค้กหรอกค่ะกินค่ะ ชอบชอบเค้กแครอทแต่นานๆถึงจะกินแต่กินบ่อยๆก็ไม่ได้นะคะทุกคนปีละครั้งสองครั้ง เหมือนกับอย่างที่ว่าแต่น่าอร่อยนะอืมสามเหรียญเก้าสิบเก้า อืม ที่นี่เขาทำเค้กอร่อยค่ะทุกคน แต่ถ้าถ้าจะถ้ากินนะ ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ ขนาดระวังก็ยังขนาดนี้นะคะ แต่เยลิซ่าไม่กินหรอกก็จะให้แกกิน เค้กวันนั้นเยลิซ่าก็กินวันเอ่อแค่วันแรกนั่นแหละค่ะ แล้วหลังจากนั้นแกก็กินหมดเลย กินทุกวันหมดแล้วแหละ ไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะกินต่อ เหลือเยอะแยะนะเนี่ย อยู่หม้อก็พอแหง <laughs> แซ่บหลายค่ะ